สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ARMCINEMA นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง reaction ตัวอย่างหนังใหม่ที่น่าสนใจนะครับ มาเริ่มที่ตัวอย่างหนังเรื่องแรกกันก่อนเลยครับผมกับ Bad Boys Ride or Die คู่หูขวางนรก ลุยต่อขอไว้ลาย
In 5, 4, 3.
ภาคที่ 4 แล้วครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับผม ซึ่งผมบอกได้เลยว่าขอเกริ่นความนิดนึง ผมเคยทำรีวิว Bad Boys ภาค 3 ไปแล้ว ซึ่งผมบอกได้เลยว่า โห ภาค 3 ภาคที่แล้วเนี่ย จัดเต็มมากๆ สมกับการรอคอยจริงๆ และณตอนนี้ครับ ก็ได้เข้าสู่มาภาคที่ 4 แล้ว ไปดูกันครับว่าความมันและความบ้าบอจะจัดหนักกว่าภาคที่แล้วไหมต้องไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันครับกับ Bad Boys Ride or Die
Come on, Mike, slow down. We are late. My stomach, Mike. I need a ginger ale. Get a ginger ale and nothing else. Are those dogs fresh? Put them in yesterday. Give me one. Put some relish on that motherfucker. Open the register. Stay right there. Mm-mm. Is that Skittles on the counter, Marcus? This ain't mine, Mike. Yes, it is. Shut the fuck up. Marcus, get in the car. He has a gun to my head. Want to deal with him? You want to deal with me? Sorry, sir, but I gotta go. Call 911. Aren't you the police? Hey, Reggie, did you eat my snacks? No, sir. You ate my snacks, didn't you? You need to get a job. I'm a U.S. Marine, sir. Well, then you need to deploy.
Dad, look.
We now have evidence that the late Captain Conrad Howard of Miami PD was working directly with drug cartels for years.
อ้าว โดนใส่ ร้ายแล้ว
Captain Howard is being framed.
Let's go.
What the hell?
He's texting us from the other side.
No, he's not, Marcus. If he's seeing this, I'm probably dead.
Fuck! Fuckers, fuck them all. I don't know how high up this shit goes, but don't trust anybody. You're my bad boys. Now clear my name.
You should be careful.
ต้องขอลูกชายมาด้วย
They're being set up, detectives.
We got two suspects, Lowry and Burnett. They're armed and dangerous.
In 5, 4, 3. No! Get away from me! It's flammable!
I don't care if I do.
Y'all are some terrible fucking fugitives.
อืม
I need Nasty Mike, bad boy. I got this. What you don't do?
โอ้โห
Hey, Mike. We're soulmates. No, I saw my soulmate looking different than that. You stuck in the physical. Souls don't have dicks. I'm pretty sure my soul has a dick, Marcus.
จัดเต็มเหมือนเดิมเลยนะครับผม และรู้สึกว่าภาค 4 นี้เนี่ยโหพวกเขาต้องแบกรับศึกหนักไว้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับคือเนื้อเรื่องในภาค 4 นี้นะครับผมตัวละครผู้กองคอนราดที่โดนฆ่าไปตั้งแต่ภาคที่แล้วเนี่ยก็อยู่ดีโดนใส่ร้ายป้ายสีว่าไปร่วมขบวนการพ่อค้ายาคนหนึ่งที่ขนาดตัวผู้กองตายไปแล้วนะแต่ก็ยังโดนใส่ร้ายป้ายสีได้ แต่ก็ไม่วายครับก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยไปด้วยเช่นกันครับไปพร้อมกับตัวลูกชายของป่าวิศนุในเรื่องครับซึ่งเป็นลูกชายของตัวร้ายในภาคที่แล้วนะครับผมก็ได้มาร่วมสมทบในภาคนี้ด้วยแล้วครับฉากแอคชั่นจัดเต็มเหมือนเดิม และมุกตลกนี่โอ้โหจัดเต็มเหมือนเดิมครับและในภาคสี่นี้เนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยเห็นมิติตัวร้ายอะไรมากเท่าไหร่นะครับว่าตัวร้ายในภาคนี้เนี่ย แกจะโหดกว่าที่เราได้ดูไป3ภาคที่แล้วไหมอันนี้ก็ต้องรอติดตามให้ดีนะครับผมแต่เชื่อเถอะครับว่า Bad Boy ไม่ว่าจะภาคไหนๆ สนุกแน่นอนและภาค 4 ผมมั่นใจได้เลยว่าสนุกจัดเต็มแน่ๆครับลองติดตามกันดีครับ Bad Boys Ride or Die ครับผมมาเดือนมิถุนายนครับผมรอติดตามกันให้ดีนะครับมาต่อกับ reaction หนังเรื่องต่อไปเลยครับกับมอร์ริสันครับผม เป็นหนังไทยในเวอร์ชันที่แบบดูอินเตอร์ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นผลงานกำกับเรื่องล่าสุดของคุณพุทธิพงษ์อรุณเพ็งซึ่งเป็นผู้กำกับหนังเรื่องกระเบนลาหูครับอันนี้ต้องบอกตามตรงว่าผมยังไม่เคยดูเรื่องกระเบนลาหูเลยครับแต่ผมก็ได้ดูแบบตัวอย่างมาแล้วโปสเตอร์แล้วก็คำรีวิวคำวิจารณ์ต่างๆเห็นเขาบอกว่าเรื่องนี้ดีมากๆและนี่ก็เป็นผลงานเรื่องที่2ของเขาแล้วนะครับผมก่อนหน้านั้นผมก็ได้เห็นโปสเตอร์แล้วก็รายชื่อนักแสดงแล้วโอ้โหนักแสดงที่แบบตัวเบิ่มๆเลยนะครับผมสายคุณภาพทั้งนั้นเลยนะครับก็ไปดูกันว่าเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนะครับผมกับมอร์ริสันครับ เนรมิตหนังฟิล์ม
Are you scared?
เริ่มกลัวแล้วครับ
If you're scared, close your eyes. 3, 2, 1.
คุณชื่อจิมมี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ต๊อด
ผมนึกว่าเป็นฝรั่งเสียอีก
Nice to meet you, man.
โรงแรมพาราไดซ์
คุณคนสวยครับ ชื่ออะไรครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดีผมรักคุณคุณก็งามครับ
จอห์นรู้ไหมตั้งแต่ผมมาที่เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าผมเคยมาแล้ว
Some people see things. Some people hear things.
สวัสดีค่ะ
I've been waiting for you here a long, long time.
โอ้น่าจะมีสัญญาอะไรหลายอย่างอยู่ในเรื่องนี้เยอะพอสมควร
Three, two, one.
มอร์ริสัน อุ้ยใช้ได้นะ 11 เมษายน จากที่ผมดูตัวอย่างจบไปเนี่ยสำหรับเรื่องมอร์ริสันนะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะครับผมน่าสนใจมากโดยเฉพาะเรื่องงานสร้างเรื่องของงานภาพแสงสีเสียงอะไรต่างๆรวมถึงนักแสดงโอ้โหบอกเลยว่า น่าสนใจครับน่าสนใจต้องลองดูครับต้องลองดู ผมเชื่อเลยว่าหนังเรื่องนี้ไม่เหมาะกับกลุ่มแมสแน่นอนกลุ่มแมสเนี่ย ถ้าให้กลุ่มแมสมาดูหนังแนวนี้แบบอี เหม็นอะไรอ่ะหนังอะไรอ่ะแต่ถ้าใครที่เป็นสายหนังอยู่แล้วซึ่งผมเนี่ยก็รวมทั้งเป็นแบบคนชอบดูหนังแมสด้วยแล้วก็ดูหนังแบบหนังดูยากๆด้วยหนังอินดี้ด้วยหนังอาร์ตด้วยอะไรเงี้ยจากประสบการณ์ที่ผมเคยเรียนหนังมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย น่าสนใจมาก ยิ่งไม่บอกอะไรเราเลยยิ่งน่าสนใจมากขึ้นไปอีกนะครับผมบอกเลยว่าดีจริงๆเรื่องย่อนะครับผมก็เล่าถึงตัวจิมมี่ซึ่งรับบทโดยพี่ฮิวโก้จุลจักรนะครับผมเป็นอดีตนักร้องเพลงป๊อปนะครับผมที่ผันตัวเป็นวิศวกรเดินทางกลับมาบ้านเกิดนะครับผมซึ่งบ้านเกิดเนี่ยก็จะอยู่ในแถวอีสานนะครับผมมาเพื่อดูแลการรีโนเวทโรงแรมเก่าของตระกูลตัวเองนะครับผมซึ่งนั่นก็คือโรงแรมพาราไดซ์นี่แหละและจากในตัวอย่างเนี่ยเหมือนเขามีความรู้สึกว่า เหมือนเขาเนี่ยเหมือนคุ้นเคยว่าเขาเคยมาโรงแรมพาราไดซ์นี้นานแล้วแต่เขาจำไม่ได้ว่าเฮ้ยมันเป็นความรู้สึกอะไรหรือมันเป็นยังไงและในช่วงที่เขาอยู่ในโรงแรมพาราไดซ์นี่นะก็จะเจอเรื่องราวสุดพิศวงแปลกประหลาดอะไรหลายอย่างมีการได้ไปเจอกับพี่ต้อสหชัยนะครับผมได้ไปเจอกับพี่คิตตี้ได้ไปเจอกับฝรั่งคนหนึ่งนะครับผมซึ่งรับบทโดยคุณโจคัมมิงส์นะครับผมน่าจะเป็นนักแสดงต่างชาตินะครับผมเห็นเรื่องย่อบวกตัวอย่างที่ เผยอะไรน้อยมากๆแต่สำหรับผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความน่าสนใจนะอย่าดูถูกเด็ดขาดนะครับอย่าดูถูกแต่อย่าบอกอะไรกับกลุ่มคนดูหนังสายแมส ไม่เหมาะกับเรื่องนี้เลยครับแต่ถ้าใครที่เคยเรียนหนังมาเหมือนผมแล้วหรือใครที่เป็นสายแบบดูหนังคุณภาพหนังออสการ์หนังอาร์ตหนังอินดี้เรื่องนี้ ตอบโจทย์แน่นอนครับ ตอบโจทย์แน่นอน และผมเชื่อเลยว่าต้องมีสัญญานัยยะอะไรหลาย ๆ อย่าง จะถูกปรากฏอยู่ในหนังเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับผมพูดไว้อย่างนี้เลย น่าสนใจมาก หนังทุกเรื่องของเนรมิตหนังฟิล์มเนี่ย ดีเกือบหมดเลยนะครับผม ก็รอดูกันครับว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับมอร์ริสัน 11 เมษายนนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์อย่าลืมติดตามกันให้ดีนะครับผม โอเคครับผมจบไปแล้วครับสำหรับการ reaction ตัวอย่างหนังใหม่นะครับผมทั้ง Bad Boy ภาคที่ 4 ครับและรวมถึงมอร์ริสันด้วยนะครับผม ใครชอบหนังเรื่องไหนก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ใครรอดูเพราะอะไรคุณคาดหวังอะไรกับหนังเรื่องนั้นๆบ้างนะผมก็มาพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ในตาของคุณ โลกนี้ก็เพิ่งดูสดใส จะให้ทำยังไงเธอน่ารักเกิน I like everything of you baby.